กราบนมัสการหลวงลุงนะครับหลวงลุงครับขออนุญาตกราบเรียนหลวงลุงครับ ที่เห็นทำพิธีช่วงนี้นะครับ เห็นมีขัน
อ๋อ
เทียน ต่างๆเนี่ยนะครับ
อ๋อที่เป็น
เขาเรียกว่าพิธีอะไรครับ
โอ้ไม่ใช่พิธี แต่ก็เป็นพิธี
ครับ
คือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติหรือว่าเป็นจารีต เป็นขนบธรรมเนียมที่สืบทอดปฏิบัติกันมาใน จรรยาบรรณของความเป็น ศิษย์ ผู้ที่สืบทอดพุทธาคมก็ดีสายศิลปะเวทวิทยาคมก็ดี
ครับ
จำเป็นว่าการเรียนต้องมีขันครู คือสิ่งที่เราเห็นอยู่นี้คือ เทียนครู ถ้าเป็นอีสานก็จะเรียกว่าขันธรรม
ครับ
ถ้าเป็นทางภาคกลางก็จะว่าขันครู คือแต่ละปีแต่ละเดือนขันครูนี้นี่ เป็นขันแรกที่เราไป แต่ง ขอการสืบทอดหรือขอเรียนร่ำเรียนวิชาจากครูบาอาจารย์
ครับ
ก็จะประกอบไปด้วยเครื่องสักการะอันเป็นข้าวตอกดอกไม้และเทียนเทียนก็จะใช้ขี้ผึ้งแท้
ครับ
ในการทำเทียนบาทเทียน2 บาทเทียน5 บาทเทียน9 บาทเทียนพันตามแต่ ครูบาอาจารย์แต่ละสายที่จะกำหนด
ครับ
ดังนั้น ถึงเวลาปีหนึ่งถ้าเป็นธรรมเนียมทางภาคอีสานเรา ทางภาคอีสานเรานี่ ในการถือขันครู ผู้ที่ถือขันครูวิชาก็ดีนี่ มันจะต้อง มีธรรมเนียมปฏิบัติคือเขาจะถืออยู่หลักๆคือไม่ใช่ถือวันสำคัญ
ครับ
แต่ถือหลักๆในการเปลี่ยนขันครูแต่ละปีไม่ใช่ว่า วันไหว้ครูอย่างเดียว คือทำตามธรรมเนียมนั้นก็จะมีการเปลี่ยนขันก็คือหนึ่ง สงกรานต์คือปีใหม่
ครับ
คือวันที่12เนี่ยเป็นการเปลี่ยนขันครูนำเอาเทียนครูหรือตัวแทนของครูลงมาสงน้ำอบน้ำหอม พร้อมกับสงพระด้วย
ครับ
อันนี้คือธรรมเนียมปฏิบัติแล้วก็วันเข้าพรรษาวันออกพรรษาปีหนึ่งนี่ คือถ้าจะไม่ได้ทำอะไร ในพิธีไหว้ครูใหญ่ก็ตามให้ทำพิธีให้เปลี่ยนขันครูนี่ ปีหนึ่ง3 ครั้ง ก็คือวันสงกรานต์คือวันที่12จะถือเอาวันที่12คือการคละสิ่งที่เป็นของเก่าของเดิมออกและเปลี่ยนเอาขันเอาสิ่งที่ใหม่ก็คือดอกไม้ธูปเทียนนี่ว่ากับ แต่งไว้ที่เดิมให้ครบ ตามสิ่งที่เราเคยได้สืบถือปฏิบัติมาแต่ละสาย อันนี้คือเรื่องขันครู
ครับ
หรือเทียนครูอันนี้คือตัวแทนครูพูดง่ายๆในการทำนำเครื่องสักการะมาบูชาแต่ละเทศกาล
โอ้
อันนี้เป็นธรรมเนียม
แล้วต้องมีการทำพิธีขึ้นมาใหม่ไหมครับหลังจากที่
ก็คือการสวดมนต์ไหว้พระคารวะบอกกล่าวขอพรพูดง่ายๆปีนี้ตกปีตกเดือนแล้วขอ อาราธนาครูบาอาจารย์มารับเครื่องสักการะบูชาแล้วก็อำนวยอวยพรให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย ก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติมา
อันนี้เป็นขันครูของครูบาอาจารย์หลายๆ
ขันครูครูบาอาจารย์ที่หลวงลุงเคยได้ไปสืบทอดมาแต่ละองค์ คือองค์หนึ่งก็จะมีขันครูขันหนึ่ง
ครับ
องค์หนึ่งก็จะมีขันครูขันหนึ่งอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้คือจำนวนน้อยนะ
โอ้
จำนวนหนึ่งที่อยู่บ้านก็คืออยู่ร้อยเอ็ดที่บ้านพระอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือขันครูส่วนหนึ่งที่หลวงลุงเก็บไว้ที่ตัวเอง
ครับ
อีกขันครูส่วนหนึ่งที่เรียนมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยจริงๆอยู่บ้าน ก็จะมีอีกห้องหนึ่งก็เยอะเหมือนกันอย่างเงี้ย
ครับผม
ครูบาอาจารย์คือเราไม่ทิ้ง เว้นไว้แต่หลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วถึงจะเอาขันครูนี้ รื้อลง
ครับ
หรือเอาไป ปล่อยหรือเอาไป ลอยถ้าอีสานก็จะว่าเอาไปลอยน้ำ
ครับ
เอาไปภาษาครูลอยน้ำตามเจ้าของที่ท่านสิ้นไป
ครับ
อันนี้ก็คือเรื่องของขันครู
ครับแล้วช่วงที่ผ่านมาหลวงลุงได้ไปทำพิธีไอ้รับขัน เกี่ยวกับสัจจะแมลงภู่อะนะครับไอ้ตอนนั้นเหตุการณ์มันเป็นยังไงครับถึงได้มีการรับขัน
อ๋อ
เกี่ยวกับตัวนี้ครับ
โอการรับขันครูของครูแมงผู้นี่ ตามสายวิชาของ ครูบาอาจารย์ทางฝั่งไทยใหญ่นี่ เพราะว่าการรับครูของแมงผู้นี่ไม่ใช่ว่ามีครั้งเดียว คือในสายวิชาสมมุติว่าเขามีอยู่9ขั้นตอน9ขั้น
ครับ
หรือ9ลำดับขั้น คล้ายๆกับป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 เนี่ยแต่ละปีเราก็เราไป ต่อขันต่อขัน ก็คือเปลี่ยนขันใหม่ จะยกระดับขึ้นพูดง่ายๆเรียนป.1
อืม
เสร็จแล้วจบการศึกษา เทอมนี้แล้วก็ขึ้นป.2จบป.2 ก็ขึ้นป.3 ก็จะมีธรรมเนียมว่าต้องไปเปลี่ยนขันครูหรือไปต่อขันครูหรือไปต่อวิชาต่อความรู้ด้วย อาจจะได้ซักไซ้ไล่ถามหรือกอบขอเมตตาครูบาอาจารย์ท่านได้สอนความรู้เพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อันนี้คือการไปต่อขันครู
ครับ
ของในวิชาในสายวิชาเมืองผู้ตามธรรมเนียมปฏิบัติที่ท่านสืบทอดกันมา
ครับแล้วครับแล้วไอ้ตัวนี้มันต้องเป็นการต่อคาถาด้วยไหมครับเรียนวิชาคาถาอะไรเพิ่มเติม
อันนี้ ต่อคาถาด้วยไหมใช่
ครับ
ก็คือการต่อคาถาไม่ใช่ว่า เราได้มาครึ่งเดียวนะ แต่การต่อนี่คือเราเรียนบทใหม่ไปเรื่อย คือป.1 หลักสูตรนี้
ครับ
ป.2 เขาจะมีหลักสูตรใหม่ป.3 เขาก็จะมีหลักสูตรใหม่อย่างเงี้ยก็คือเพิ่มระดับความรู้ขึ้นไปเรื่อย พูดง่ายๆเพิ่มระดับความรู้ขึ้นไปเรื่อย
ถ้าพูดถึงแง่ระดับเริ่มต้นที่หลวงลุงได้เรียนเนี่ยมันเป็นระดับประมาณไหนครับ
คือตอน เริ่มแรกที่หลวงลุงไปเรียนนี่ ตามปกติก็ตั้งแต่ ในสายวิชาเมืองผู้ตอนนี้สูงสุดอยู่6ขั้น
ครับ
ผู้ที่ถือขันที่6นี่ก็คืออาจารย์ และทีนี้หลวงลุงไปเรียนถ้าปกติเนี่ยก็จะเริ่มขั้น1ขั้น2ขั้น3ขั้น4ขั้น5แต่ตอนที่หลวงลุงไปเรียนเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านเมตตาหลวงลุงว่าอยู่ไกล แล้วก็ ไปเดินทางลำบากท่านก็เลยให้ ขอครูบาอาจารย์เนี่ยเสี่ยงทายให้รับขั้น4ขึ้นไปเลย
อืม
หลวงลุงไปเมื่อกี้นี่คือไปรับขั้น 5ก็จะเหลืออยู่ขั้นเดียวคือขั้นที่ 6แล้วแต่ครูบาอาจารย์ท่านจะเมตตาว่าเวลาไหน
อ๋อ ครับ ครับ
เราก็ไปกำหนดไม่ได้แต่ว่าเมื่อสมควรเวลาการเวลาว่าเอาดู ลูกศิษย์แล้ว การคืบหน้าในการเรียนในการปฏิบัติดีแล้วเหมาะสมแล้วท่านก็จะเลื่อนขั้นให้
ครับ
ก็คงไปต่อวิชาขึ้นอีกอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเปรียบเทียบให้เข้าใจเนี่ยระดับ4กับระดับ5เนี่ยมันต่างยังไงครับ
ต่าง คือ ตามความเชื่อสายวิชานะที่ท่านอธิบายก็คือระดับ1
ครับ
ถึง 4นี่ ยังเป็นนักเรียนอยู่
ครับ
ถ้าระดับ5ขึ้นไปนี่สามารถ นำความรู้ที่ท่านสอนนี่ไปสอนคนอื่นต่อได้ ถ้ายังอยู่ใน1 ถึง 4นี่ยังไม่สามารถ คือขั้น5ขั้นถึงขั้น6เป็นขั้นสูงพูดง่ายๆเป็นขั้นสูงเป็นระดับขั้นครูบาอาจารย์แล้ว
ครับ
แต่ถ้าเป็นขั้น1 ถึง 4นี่ยังเป็น ระดับนักศึกษาอยู่ ยังไม่สำเร็จการศึกษาพูดง่ายๆ
ครับ
แต่ถ้าขั้น5ขั้น6ขึ้นไปแล้วนี่ สามารถที่จะ เอาความรู้ที่ท่านมีให้นี่ นำไปสืบทอดต่อลูกศิษย์ลูกหาได้คือขั้นอาญาสิทธิ์
ครับ
ขั้นอาญาสิทธิ์คือรับสิทธิ์ที่ว่าเอาเมื่อเรียนไปแล้วนี่สามารถสอนคนได้นะเอาไปสอนลูกศิษย์แต่1 4ยังไม่สามารถประสิทธิ์ให้ใครได้
ครับ
อันนี้ก็คือเรื่องของแต่ละขั้นต่างกันก็คือบอกว่าเป็นขั้นสูงพูดง่ายๆ
ครับ ส่วนของไอ้เกี่ยวกับแมลงภู่นี่ผมถือว่าณวันนี้เห็น ของหลวงลุงน่าจะเป็นต้นๆของที่มีการจัดสร้างขึ้นมาเนี่ย แล้วครูบาอาจารย์เคยเอาไปให้ท่านตรวจดูครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยโอเคไหมหรือว่า
ดีไหม
ครับ
คือ เคยเอาไปให้ท่านตรวจไหมว่าเราทำแล้วนี่ ดีได้เท่าไหร่ได้ระดับไหนเนาะ
ครับ
ประเมินพูดง่ายๆว่าคือการประเมินไหม
ครับ
อันนี้นี่ คือตามสายวิชา
ครับ
เรื่องพื้นฐานของสายแมงผู้นี่ เป็นเรื่องพื้นฐานของการ คือสิ่งที่สำคัญคือการทำกรรมฐาน การทำสมาธิจิต คือเวลาไปนี่ท่านไม่ได้เอาวัตถุที่เราทำแล้วไปตรวจสอบ แต่ครูบาอาจารย์ผู้ที่ท่านเก่ง คืออาจารย์ของลุงเนี่ยพ่ออาจารย์ สลาเนี่ย คือ ตามจริยวัตรที่ไปเห็นท่านจะนั่งสมาธิวันละ2 ชั่วโมงเช้าหนึ่งเย็นหนึ่ง ท่านสามารถรับรู้แล้วคืออะไร
อืม
พูดง่ายๆคือท่านมีได้สมาธิละ
ครับ
ท่านไม่จำเป็นว่าต้องจับวัตถุไม่ว่ามีดีหรือพวกคนดีคือท่านรู้ว่าใครเป็นอย่างไร
อืม ครับ
เพราะว่าเวลาไปขึ้นขันครูนี่ ก็ต้องปฏิบัติกรรมฐานอยู่ด้วยกัน
ครับ
ตอนเช้าตอนเย็น
อืม
คือนั่งกรรมฐานแล้วก็ สอบอารมณ์กันแล้วกัน
อืม
คือถ้าท่านถามคือตอบตัวนี้ได้ อันนั้นได้ก็คือ ทุกอย่างก็คือเป็นเรื่องของ
ครับ
การลงใจในส่วนที่ว่าดีหรือการรับรองดีไม่ดี
ครับ
อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงที่ปฏิบัติ
แล้ว ครับแล้วศาสตร์อันนี้มันมีข้อห้ามอะไรเป็นหลักสำคัญไหมครับ
มีข้อห้ามถึงได้เรียกว่าขันสัจจะ
ครับ
สัจจะในที่นี้ที่เรียกว่าขันสัจจะนี่เพราะอะไรเพราะข้อห้ามของ ในสายแมงผู้นี่ การห้ามนี่คือรุนแรงที่สุดแต่ไม่ใช่ว่าเรื่องอะไร แต่เป็นเรื่องศีลธรรม
ครับ
คือศีลห้าเป็นเบื้องต้น ไม่ลบหลู่ดูหมิ่นครูบาอาจารย์แบบทั่วไปนั่นแหละแต่ต้องรับขันในความ ถือการสาบทสาบานถึงแม้เขียนคำสาปแช่งเนี่ย ถ้าคุณไปทำอย่างนี้อย่างนี้คุณจะชิบหายแบบนั้นแบบนี้คือทำให้เรามีสติแบบ มาก แบบเราตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทมาก หลังจากกล่าวองค์การในการสาบานเสร็จเผากระดาษเนี่ยแล้วเอาใส่น้ำให้กลืนลงไป เพื่อจะได้รักษาเท่าชีวิต ในสิ่งที่เป็น ศีลธรรมก็ดีจริยธรรมคุณธรรมก็ดี
ครับ
อันนี้ท่านเน้นมากก็คือเรื่องศีลเรื่องสมาธิ ในเรื่องของสายเมืองผู้เป็นเรื่องอันดับแรกเลย
แล้วพูดถึงไอ้แง่ของแมลงภู่นี่ก็คือมันมีอานุภาพของมันนี่แล้วจุดเด่นของแมลงภู่จริง คืออะไรบ้างครับ
คำว่าจุดเด่น
ครับเครื่องราง
จุดเด่นในที่นี้หรือพุทธคุณ
พุทธคุณนะครับ
ในเรื่องของพุทธคุณถ้าตามตำนาน ตามตำนานและตามประสบการณ์ที่คนใช้เนาะ ถ้าตามตำนานนี่ ที่ท่านบอกไว้กล่าวไว้ก็คือ สัญลักษณ์แห่งความชัยชนะ สัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ สัญลักษณ์แห่ง สิ่งที่เป็นคุณงามความดีแล้วตามที่เป็นประสบการณ์ ก็คือเรื่องโชคลาภเงินทอง
ครับ
คุ้มครอง ป้องกันภัย
ครับ
และจะเตือนภัยและจะรับภัย คือตามสิ่งที่เป็นประสบการณ์ของลูกศิษย์ลูกหาหรือลุงที่ประสบมาก่อน
ครับ
ก็คือที่ได้ไปเรียนนี่ก็เพราะว่า หลวงลุงนำมาทดลองใช้
ครับ
พูดตรงๆเลยว่าไม่ใช่อ้างอิงที่ไหนว่า ไม่ได้ฟังจากปากไหนว่ามันดียังไง
ครับ
แต่ตัวเองเป็นคนที่นำมาใช้ ก็คือหลวงลุงนี่ถ้าจะพูดไปย้อนหลังไปนิดนึง
อืม
คือได้รับแมงผู้ตัวแรกมาเนี่ย
ครับ
หลวงลุงมี ไม่ใช่น่าจะน่าบังเอิญก็ว่าใช่จะไม่บังเอิญก็ว่าใช่ พอได้มาวันแรก
ครับ
หลวงลุงต้องการที่จะใช้เงิน เพื่อที่จะ จ่ายค่า ช่างค่าอะไรเนี่ย
ครับ
เงินขาด เหลืออยู่200,000ค่าช่างเขาจะเบิก หลวงลุงได้มาวันแรกวันที่9 ธันวาปี67หลวงลุงอธิษฐานเลย
อืม
อธิษฐานเลยว่า ไอ้666ไม่ใช่67 ปี66และทีนี้
ครับ
ถ้าครูบาอาจารย์เราก็ไม่ใช่ว่าลบหลู่แต่ก็ตั้งจิตโดยความเป็นในความเชื่อมั่นต่อคุณพระรัตนตรัย และครูบาอาจารย์ ตื่นเช้ามามีโยมมาจากจีน
ครับ
ได้เงินจากพวกจีน200,000
อืม
แล้วได้จ่ายค่าวันนั้น
ครับโดยที่มีการนัดหมายอะไรล่วงหน้า
ไม่ได้มีการนัดหมายไม่รู้เลยว่าเขาใครจะมาเพราะเขาก็มาแบบว่าไม่ได้บอกเรา
ครับ
นั่นคือสิ่งที่เป็นประสบการณ์ครั้งแรก
อืม
และก็เรื่อยๆมาเรื่อยๆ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 
ครับ
จนมาถึง เรื่องเงินนี่คือเรื่องโชคลาภนี่คือหลวงลุงว่าดีมาก
อืม
เรื่องเงินเงินทองทองนี่ดีมาก ในการทำมาหากินไม่ใช่ว่า
ครับ
เชียร์ในเรื่องนี้แต่มันเป็นประสบการณ์ที่เกิดจาก
ครับเกิดขึ้น
พระอาจารย์โดยตรง
ครับ
หรือหลวงลุงโดยตรงเลยว่าเรื่องนี้นี่ เน้นเด่นเห็นชัดๆนี่คือเรื่องเงิน
ครับ
และเจริญความเจริญงอกงามใน จิตในงานในการ หลังจากนั้นมาหลังจากรับครูแมงผู้มาสิ่งทั้งหลายทั้งมวลที่หลวงลุงคิดไว้ทำไว้มันก็สำเร็จสำเร็จสำเร็จ
อืม ครับ
อันนี้คือด้วยอำนาจความศรัทธาและแรงครูบาอาจารย์คุณงามความดี
ครับ
ที่ผนวกซึ่งกันและกัน อันนี้คือแมงผู้
แล้วระหว่างหลวงลุงค่อยสืบเสาะว่าใครเป็นคน
ใช่ใช่หลังจากที่ประสบการณ์แล้วนี่เอ๊ะ
ถ่ายทอดวิชานี้
ฉันมั่นใจแล้วว่ามันไม่ใช่น้อยครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งถ้าเป็นหลายครั้งนี่ไม่ใช่ความบังเอิญ
อืม ครับ
ถ้าครั้งเดียวนี่เอาน่าจะใช่ หลวงลุงก็อธิษฐานใช้อยู่หลายครั้ง
อืม
จากธันวามาถึงมกรานี่
ครับ
ขนาดว่าหลวงลุงจะจัดงานไหว้ครูหลวงลุงไม่มีตังค์
ครับ
สาธุครูบาอาจารย์ทั้งครูทุกครูบาอาจารย์ทุกองค์ ไม่รู้เข้าเงินมาให้400,000 500,000
อืม
เนี่ยและทีนี้ หลวงลุงก็เริ่มแล้วอ่ะอยู่ไหนใครต้นกำเนิด
อืมเริ่มหาข้อมูล
เริ่มมาศึกษาข้อมูลดู
ครับ
เมื่อศึกษาข้อมูลรู้เรื่องไปก่อนเลย
ครับ
ขึ้นไปหาครูบาอาจารย์ แล้วก็ไปสอบถามท่านก็บอกว่า ได้เรียนได้อยู่แต่ว่าขอดูวันเดือนปีเกิดหน่อยไม่ใช่จะเรียนง่ายนะ
ครับ
ดูวันเดือนปีเกิดบวกลบคูณหารแล้วมันตรงกับ
อืม
สมพงษ์กับแมงผู้
ครับ
แล้วก็มาเสี่ยงทายครูอีกรอบ ถ้าครูบอกว่าได้คือได้ถาไม่ได้ก็คือท่านก็ไม่ให้เรียน
ครั้บ อืม
อันนี้ก็คือเรื่องของแมงผู้
ครับ
ที่หลวงลุงได้ประสบการณ์หรือ ได้ รู้ได้เห็นโดยประสบการณ์ตัวเอง
ครับ
อันนี้คือเรื่องของแมงผู้แล้วค่อยท่านก็นัดแนะอีกเด้หลายเดือนถึงได้ขึ้นไปยกขัน
อืม
ได้ขึ้นไปยกขัน
อ๋อ
นั่นแหละก็คือเรื่องแมงผู้
ก็เลยสืบทอดมาจนถึงขั้นที่ห้า
ใช่
ก็เลยอีกขั้นหนึ่ง
ใช่
แล้วขั้นสุดท้ายนี่มันจะโดดเด่นด้านไหนครับถ้าเกิดอีกขั้นสุดท้าย
คือสุดท้ายนั้นก็คงน่าจะเป็นองค์ประกอบในสายวิชาที่จะครบสมบูรณ์
อืม
ก็คือในขั้นหนึ่งขั้นสองสามสี่ห้านี่มันก็จะค่อยๆ หลักสูตรนี่ก็ค่อยจะ เพิ่มขึ้นเรื่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยแต่ไปถึงขั้นหกเนี่ยมันอาจจะแบบว่าหลักสูตรอาจจะเต็ม100%
ครับ
ที่จะทำแมงภู่อย่างไร มวลสารคืออะไรมั่ง ตอน 1 2 3 4ท่านออกจากว่าเออเอาอันนี้คือคาถาแมงภู่นะ อันนี้แกะแบบนี้อาจจะให้แค่นี้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าไปถึงขั้น 5ขั้น 6เอาคุณเอาไปสอนคนได้ แล้วท่านก็จะให้องค์ประกอบในการทำแมงภู่นี่มาให้เสร็จให้สมบูรณ์
ครับ
อันนี้คือมวลสารต้องหามวลสารตัวนี้ใส่นะ
ครับ
แต่ก่อนอาจจะยังไม่บอก
ครับ
มาถึงขั้นนี้บอกประสิทธิ์ให้คนได้ แล้วก็เลิกแมงภู่ คือสิ่งที่ อย่างหนึ่งที่สำคัญในเรื่องของแมงภู่ก็คือ มวลสารว่านยา
อืม
และเลิกการ บรรจุ
อ๋อนี่คือหลัก
ครูบาอาจารย์นี่10 ปีถึงให้กัน ถึงจะเรียนถึงขั้น 6แล้วก็ตาม
อืม
ไอตัวเป็นไม้ตายสำคัญของครูบาอาจารย์ท่านนี่คือการหาฤกษ์แมงภู่
ครับ
และก็มวลสารว่านยาที่บรรจุในตัวแมงภู่
อืม
ท่านพูดง่ายๆคือครูบาอาจารย์นี่ดูไว้ใจที่สุดแล้ว
ครับ
คือไว้ใจอาจารย์สลาเนี่ยท่านไปเรียนมาจากฝั่งพม่านี่จากอาจารย์ท่าน15 ปีถึงได้ครบ
อ๋อ ครับ
15 ปีนี่ถึงได้ครบองค์ประกอบทุกอย่าง
ครับ
ทีนี้ ครูบาอาจารย์ท่านไม่ได้ใช่หวงแต่ว่าคือสิ่งนี้นี่มันเป็นสิ่งที่เขาถือกันมาทั้งชีวิต และมีคุณค่าเป็นภูมิปัญญาเป็น มรดกทางปัญญา ที่เป็นกุศโลบายให้ลูกศิษย์ลูกหาได้นำมาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วเขาจะให้คนได้ง่ายๆเนี่ยก็เหมือนกับโบราณท่านบอกว่าครูบาอาจารย์ไม่ได้หวังไม่ได้ประสงค์สุวรรณสิ่งใดแต่กลัวไพ่ได้วิชา
อืม
ก็เพราะอะไรก็เพราะว่า
ครับ
ค่าครูในเมืองผู้นี่ก็ไม่ใช่น้อยนะ
อืม
คือไปยกแต่ละขั้นทอง1 บาทเงิน20,000
โอ้
20,000 30,000แล้วก็ค่าอยู่ค่ากินค่าเดินทางทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับก็
คือถ้าไม่มีเงินก็ทำไม่ได้
อืม
แต่ครูบาอาจารย์ท่านไม่ได้เรียกร้องหรอกแต่ว่า สิ่งเหล่านี้นี่ถ้ามันเป็นวิชา และถ้าเราทำดีทำจริงแล้วมันหากินไปจนตายได้
อืม
คือเป็นอาชีพให้ลูกศิษย์คนนั้นประกอบสัมมาอาชีพในการที่จะทำ
ครับ
เป็นช่างช่างไม่ใช่แกะแมงภู่อย่างเดียวแกะอันอื่นก็ได้
ครับ
ถ้ามันเป็นแกะแมงภู่เป็นแล้วท่านก็ให้ทั้งวิชาชีพทั้งความรู้อย่างเงี้ย
อืม อืม
และทีนี้สิ่งเหล่านี้เป็นมรดกที่สืบทอดกันมาโดย ความหวงแหน
ครับ
จะให้คนใดคนหนึ่งโดยที่เราไม่ได้ ไว้ใจหรือเห็นคุณค่าเนี่ยมันก็คงเป็นยากทุกวิชานั่นแหละ
ครับ
ครูบาอาจารย์ท่านก็ทดสอบจิตใจทดสอบความ พร้อมทั้งจิตใจทั้งร่างกายว่าจะรักษาสืบทอดปฏิบัติได้แค่ไหน
ครับ
หรือจะรักษาทรงไว้ไหม ไม่รักษาก็ยังไปทำลายเนี่ยจะทำลายไหมหรือจะเห็นคุณค่าไหมวิชาแม้แต่หนึ่งตัวสองตัวยันตัวเดียวท่านก็สร้างวัดสร้างวาได้ในสมัยอดีต
อืม
ครูบาอาจารย์มียันแค่ตัวเดียวเขียนสร้างวัดเป็นวัดเพราะอะไรเพราะท่าน เห็นคุณค่าเคารพศรัทธา ไม่ ในสิ่งที่ครูบาอาจารย์ได้มอบให้ที่เป็นมรดก
ครับ
ดังนั้นว่าในสายวิชาต่างๆนี่ ก็คือ ถ้าไม่ไว้ใจจริงๆเขาก็ไม่สอน ถ้าไม่รักก็ไม่สอน ถ้าไม่รักก็ไม่ให้ ถ้าไม่ไว้ใจก็ไม่สอน
ครับ
นะเป็นอย่างนั้น คือเรื่องวิชา
ครับแล้วครูบาอาจารย์ท่าน อธิบายไหมครับว่าระหว่างแกะด้วยมือหรือไอ้แกะด้วยไม้มาเป็นแมลงภู่กับหล่อ
หล่อ
ขึ้นมานี่มันอานุภาพมันต่างกันไหมครับพุทธคุณ
คือเป็นอย่างนี้ ถ้าเราจะเอาตามตำรา
ครับ
หรือตามขนบครู
ครับ
ทางครูที่ท่าน ได้ทำสืบทอดกันมา มันก็คือไม้ เพราะไม้นี่ คือแมงภู่นี่ จะพูดหลวงลุงจะพูดว่ามันเกี่ยวกับหลักวิชาอยู่หลายศาสตร์ คือหนึ่งโหราศาสตร์ วิชาอังคศาสตร์ วิชาโหราศาสตร์ฤกษ์ยาม แล้วก็วิชาธาตุ แล้วก็เป็นก็ในเรื่องของไสยศาสตร์คืออาคม และก็ส่วนของยาอาคม มันประสวนกันอยู่ประมาณ 3-4 ส่วน ในตัวของแมงภู่ 5 ส่วนที่ด้วยคือการเล่นแร่แปรธาตุในส่วนของ ใส่ประหลอด ดังนั้นว่า ในองค์ประกอบของแมงภู่นี่ ทั้งวิชาอังคศาสตร์คือหลักโหราศาสตร์พม่า ในเรื่องของฤกษ์ยาม ในเรื่องของธาตุ ธาตุนี่คือแมงภู่นี่มันจัดอยู่ในธาตุไฟ และถ้าเอาวัตถุที่มันผิดธาตุมาทำเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะประสำลิดผลหรือมีความมีฤทธิ์มากพูดง่ายๆ มันไม่ถูกตรงตำรา และทีนี้ถ้าหล่อกับไม้ล่ะ เราก็ต้องเลือกไม้ แต่ถ้าไม้มันแกะไม่ได้มาก หลวงลุงก็เลยหล่อในที่นี้นี่ทำยังไงที่จะไม่ให้หนีตำรา หรืออย่างน้อยๆ 100% นี่ให้มันได้สัก 80-90% เนี่ย ก็คือเอามวลสารว่านยาบรรจุ ปกติเขาหล่อแล้วเขาไม่บรรจุ
ครับ
หลวงลุงจะเอาปลอดเอามวลสารว่านยาบรรจุลงในนั้น แล้วก็ทำตามฤกษ์ ปรึกษาครูบาอาจารย์ทำตามฤกษ์บรรจุยาบรรจุปลอด แล้วในตัวแมงภู่ก็เอาสิ่งที่เกี่ยวกับแมงภู่นี่ไปหล่อไปหลอม
ครับ
ลงในโลหะนั้น เพื่อให้มันรักษาตำราได้มากที่สุด
ครับ
แต่ถ้าจะบอกว่าอะไรที่ดีที่สุดก็คือไม้ เพราะว่าไม้นี่มันเป็นจัดอยู่ในธาตุของแมงภู่
ครับ
นะแมงภู่นี่มันละเอียดละออมาก ไม่ใช่ว่าเราเห็นเขาแจกขายกันทั่วไปเนี่ย แล้วก็ทำนั้นไปไม่ได้ บางอย่างที่ผิดธาตุนี่กลายเป็นอัปมงคลเลย
โอ้
คืออย่างหลวงลุงเห็นลูกศิษย์องค์คนหนึ่ง
ครับ
เอามาเคยมาให้ดู เขาไปได้บูชามาก็ไม่ได้บอกว่าไม่รู้ว่าสำนักไหน
ครับ
แต่เขาแกะนะมันเป็นเขา เป็นเขาวัวพระผ่า
ครับ
เขาควายพระผ่า ทีนี้เขาเอามาใส่แล้วชีวิตเขาตกต่ำ
โอ้
แล้วก็เกิดเรื่องเกิดราวหลวงลุงก็เลยว่าเอ๊ะ มันไม่ใช่นะ ถ้าจะเขียนแมงภู่แมงภู่เราหรือแมงภู่ใครไม่ใช่ไม่ใช่แมงภู่หลวงลุงเขาก็เลยเอามาให้ดูหลวงลุงก็ว่างั้นเอาออกได้ไหมเอาของหลวงลุงไปเอาของทางสายครูบาอาจารย์ไปใช้ แกก็ดีขึ้น หลังจากนั้นสิ่งทั้งหลายที่มันไม่ดีมันก็อันตรธานหายไป เพราะมันผิดธาตุ มันผิดธาตุในวัตถุ วัสดุที่เอามาแกะนะดังนั้นว่าครูบาอาจารย์ท่านถึง มีทำไมต้องเรียนตามพ่อก่อตามครู มีครูอาจารย์ในการร่ำเรียนเพราะอะไร เพราะเคล็ดลับวิชา เพราะสิ่งที่เป็นองค์ประกอบทั้งหลายที่ครูบาอาจารย์ท่านได้สืบทอดกันมาเนี่ยมันมีทางของเขาอยู่
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะจับมั่วจับซั่วใส่อะไรผสมโรลนปนเปกันไปไม่ได้
ครับ
เรื่องแมงภู่นี่ละเอียดมาก
ละเอียด
ใช่เพราะว่ามันเกี่ยวกับหลักศาสตร์ความเชื่อหลายอย่าง
ครับ ครับ
ทั้งวิชาโหราศาสตร์ก็คือฤกษ์ยาม แล้วฤกษ์เนี่ยหายากมากเดือนหนึ่งมีครั้งเดียว
ครับ
และบางเดือนไม่มี
อืม
และมีแค่1 ชั่วโมงไม่เกิน3 ชั่วโมง
ครับ
อย่างน้อยคือ1 ชั่วโมงครึ่ง
ครับ
ในการบรรจุ แกะได้เป็นพันก็ช่าง บรรจุไม่ทัน
อืม
เนี่ยคือสำคัญในเรื่องของวิชาก็คือเรื่องวิชาโหราศาสตร์ วิชาธาตุ วิชายาไสยศาสตร์
ครับ
วิชามนต์ไสยศาสตร์
ครับ
ที่มันเกี่ยวเรื่องกันนี่คือหลายอย่าง
ครับ
ในละเอียดในเรื่องของแมงภู่
ครับถ้าเป็นกรณีอย่างแมงภู่ที่เขาแกะด้วยไม้ถ้าเกิดเพื่อรักษาไม่ให้องค์พระชำรุดต่างๆเนี่ยถ้าเขาไปใส่กรอบนี้ได้ไหมครับ
คือ ในส่วนของการรักษาเนี่ยสมัยโบราณทาลัก ลงรัก
อ๋อครับ
แต่ตามตำราครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าให้เขานี่ได้ใส่แล้วสัมผัสตัวเรา
อ๋อ
คือเขาเป็นธาตุหนึ่งในส่วนหนึ่งของเรา
ครับ
พูดง่ายๆแมงภู่ของแต่ละคนนี่จะเป็นหนึ่งในองค์ประกอบของร่างกายคือธาตุ
อืม
ให้เขาได้สัมผัส
อืม
เลือดเนื้อชีวิตความรู้สึกเรา แล้วก็จะกลายเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเราอย่างเงี้ย
อืม ครับ
อันนี้คือเรื่อง ของการใส่
ครับ
ถ้าใส่ถ้าอัดกรอบเนี่ยก็คือได้ไหมก็ได้ แต่
ต้องเจาะ เจาะรูอ๋อ
ต้องเจาะ ลงครูบาอาจารย์ท่านก็บอกให้เจาะ แต่ถ้าใส่เปลือยเลยน่ะ ดีที่สุด
อ๋อครับ
อันนี้คือเรื่องของแมงภู่
อ๋อพลังงานเขาจะได้ออกมาเต็มที่ประมาณนี้
ใช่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 
ครับผมโอเคครับสำหรับเรื่องแมลงภู่ นะครับ ก็จบเท่านี้ครับเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องอื่นของลุงต่อนะครับ